คุณผู้ชมค่ะล่าสุดที่ดิฉันไปหมอลำไอดอลมาทีมแม่แอนอรดีนะคะ ดิฉันเคาะคุณเอกอภิวัฒน์นะคะหนุ่มจากอดีตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นที่หนึ่งในใจฉันนะตอนนี้นะคะของทีมแม่แอนอรดีหลายๆคนถามมาว่า เอ้ยลำเอียงหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาบอกเหตุผลให้ฟังแล้วกันว่าอะไรที่ทำให้เราเลือกคุณเอกอภิวัฒน์ในการ recap ในวันนั้นนะสำหรับหมอดาวหมอลำไอดอลรอบรอบ recap ที่ผ่านมานะคะที่ที่ได้แบบมีโอกาสไป recap ที่ Workpoint ซึ่งขออนุญาตคลิปจากช่องคุณเอกด้วยละกัน
ขอต้อนรับเข้าสู่
นี่
อย่าบอกนะพี่เอก
นี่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 ดิฉันไปดูช่องคุณเอกมาแล้วดิฉันแบบ
มา
พี่แอนไม่ได้มาใช่ไหมยัง
ต้องบอกว่าคนนี้เป็นตัวเต็งค่ะตั้งแต่ที่เขาลง
อืม
ใครอ่ะคนเนี้ย
สมัครแล้วและหลายคนน่ะ
เหรอคะ
เนี่ยสวยมากเลยเนาะ
คาดหวังมากๆและก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาอะเลือกทีมใด
นี่ เป็นเพราะเอกรู้จักกับอุ๋งอิงหรือเปล่าทำให้ดิฉันเลือกเขานะคะหลายๆคนถามมาว่าคุณตามอุ๋งอิงหรือเปล่าแล้วก็คุณเห็นว่าคุณเอกสนิทกับอุ๋งอิงก็เลยเลือกคุณเอกเป็นแบบเป็นตัวเลือกในการ recap วันนั้นหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปกันแล้วกันค่ะ
จนตอนนี้ค่ะเขาเลือกทีมแม่แอนอรีนและได้ผ่านเข้ารอบแล้วด้วย
จาก เพจหมอลำไอดอลนะคะซึ่งคุณเอกได้เอาลงไว้
นั่นก็คือคุณเอกเทพทัศน์หรือหลายๆคนรู้จักนะคะก็คือคุณเอ
ดิฉันได้เล่าข่าวเขาว่าดิฉันตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ฉันเล่าอ่ะดิฉันชอบเขานะคะคุณผู้ชม
กอภิวัฒน์
อ๋
ขา
อดีตพระเอก
อ
นี่
หมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว้า
เออ
ว
อุ้ยคุณผู้ชมหล่อไหมคะ
เอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
อันนี้คือคนนี้คือมาเป็นหมอลำเลยใช่ไหมคะไม่
เทส
เป็นหมอลำ
ต้องถามว่าร้องได้ไหมเลยนะเนี่ย
คือดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเคยจีบเขาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือแบบจีบแบบว่าจีบเขา
ว้าย
แอบสงสาร
ผ่านไลน์ เพราะดิฉันน่ะชื่นชมเขาหล่อแล้วนี่คือจีบแบบว่า react จีบเฉยๆแต่
เออเออ
อ๋อเตาะเตาะเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ผ่านโซเชียลไป ใช่แต่บาบาบาเพราะว่า
เขาเคยดูไหมนะ
เขาน่าจะไม่เคยเห็นหรอกค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ไม่น่าจะได้เห็นแต่จะบอกค่ะว่าใบหน้าที่หล่อเหลา
เขาน่าจะไม่เคยเห็นหรอกค่ะคุณ เธอเอกหล่ออ่ะ ชอบอ่ะ
เออ
และเสน่ห์ที่แพรวพราวของผู้ชายคนนี้
เออฉันชอบเขาอ่ะ
อยากทะลุจอไปหาว่ะ
อยากจะทะลุจอไปหาเลยนะ
หลอกเกิน
เคาะเลยไหมแม่เคาะเลยไหมเคาะเลย
ขอเลย นี่แน่
เอ้ยเมื่อคุณผู้ชมเธอเคาะเลยเหรอเขาให้เรา
ขอเลยขอเลย
เคาะเลย
เคาะเลยเหรอ
ไม่ฟังแล้ว
คือ คุณเอกค่ะเป็นหนุ่มศรีสะเกษนะคะอยู่ทรงสาวน้อยเพชร
ค่ะ
อืม
บ้านแพงมาแล้วก็ดีกรีคือเคยเป็นพระเอกตัวท็อปๆเลยแล้วก็
ใครยังไม่ได้ดูไปดูมันไม่น่าจะมีคลิปอยู่แล้วแหละแต่ว่าช่องคุณเอกยังมีอยู่นะ
ที่แบบมีแฟนคลับเยอะ
ไปดูกันได้
มากๆหลายๆคนรู้จักนะคะแล้วก็เป็น
ดิฉันเขินนะดิฉันชอบเขาอะดิฉันพูดตรงๆว่าดิฉัน
สนิทกับน้องอุ๋งอิงด้วยนะ
อ่
ชอบเขามากเลยอะ
คะและที่สำคัญเลยก็คือแบบ
า
คือไม่ได้อยากคืออยากเป็นแฟนคลับด้วยแล้วก็อยากเป็นแฟนคลับด้วยอะคนเนี้ยน่ารักมากเลยอะ
หลายๆคนรู้จักนะคะงั้นเราไปดูคลิปดิฉันไม่ได้ดูคลิปวันออดิชั่น
ดูสิ
มาลัย
เออ
เขาเลยอ่ะ
เขาแบบเยอะเนา
เอ
จริง
ะ
อมาอะไรเยอะจริง
มาลัยเขาเยอะมากเลยเก็บไว้เป็นสดก่อนก็ได้
เขาหนักคอบ้างไหมอะแบ่งมาทางนี้
นะคะไปดูคลิปเขากันดีกว่าค่ะวันออดิชั่นค่ะไป
เอกนะครับ ชื่อจริงนายเทพทัศน์รัตนวันครับ ส่วนชื่อในวงการเอกอภิวัตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ๆเออ เออ
เฮ้ย
ก่อนสิจะเฮี
เป็นไงแม่หน้าสด
ยมขอน
ไม่เป็นไรโอเค
ได้อยู่เนาะ
ม
ได้อยู่
ได
ปนม้ วอนขมาต่อ
คือด้วยความเป็นดีกรีสาวน้อยอะเนาะเธอเข้าใจปะ
ดีล่ะดีล่ะ
หมอลำจริงๆเนาะ
สิบนิ้วเยี่ยมขมาขอ
คือลำเพลินไม่ต้องห่วงอ่ะ
กราบขอบคุณแฟนทุกท่านที่ยัง
จะคอมเมนต์อะไรเขาว่าในเมื่อเขาร้องได้อะ
ตั้งต่อเห
ให้เขาสอนเราไหม
ีย
เออเขาตอนเราดีกว่าเขาคอมเมนต์อะไรเขาว่า
ให้เขาสอนเราไหม
เดินทางมา
แม่แอนสวยมากเลยเนาะ
ขาอ่อนเพลีย
แม่เราดีสวยมากเลยอะ
แม่นสิเมื่อยก็ยอมอดเพื่ออยากเห็นแฟนฟัง
อืมพี่แอนยิ้มมันอ่ะ
มวลสุขคนสมเงินจ้า
เอาแล้วกูได้แล้วพี่แอนบอก
อ่
ง
ได้เพชรแล้วเนี่ย
า
ดีมากไม่เลือกลำเพลินไม่ต้องห่วงเขาเลย
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไท
แล้วสนงเสน่ห์เนี่ย
น์
โอ้โห
ของขวัญจากใจพี่มอบแด่เธอ
เสียงเขานุ่ม เสียงเขานุ่มมาก
น่ารักเนาะ
จากใจดวงนี้
คือหมอลำบางคนอาจจะมีความแบบสักๆเสียงสักๆ
ที่มัน ละเมอ
เออ
แต่เสียงเขาเสียงนุ่มนะ
คิดถึงเธอ
แต่เสียง
ใช่
ไม่มีวัน
นุ่มเนาะ
เสียงไม่มีแหบ
เอกเป็นคนที่เสียง
ลืม
อืมอืม
นุ่มเนาะ
กุหลาบสีแดง ตัวแฟนว่าจังได้
เอ้ยตัวแฟนมาจากไห
เออ
จึงลอย
น
ลอยมาได้
มาได้ทุกวัน
ทุกวัน
ในยามเรา
ในยาม
ทุกคนเวลาอัดเองเขาจะร้อง
นั่งข้างกัน
จะดีหมด
อายก็
ดีใช่
เราเราจะเก็บ
คน
ทางบ้านจังใด
เสน่ห์เอ้า ใครเอ่ย
ตลกกันดีมากเลยอ่ะ
เสียงใครคะคุณผู้ชม
เอางาน
ลูกสาว
อ๋อลูกสาวคุณเอกอันนี้คือ
เออเออ
ใช่
ลูกสาวหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่
น่าจะเป็นน้องหรือเปล่า
เธอฟังนะเขาเก็บรายละเอียดเลยคุณเก่งเก่งมากตีกลองได้ด้วย
จริง
ไม่ใช่แม่
นี่คุณผู้ชมดู
อีโดนนี่
คนนี้
เขาขึ้น
ตลกมากเลยอะชอบอ่ะ
อ๋อ เขาตีกลองได้ตกใจ
วันนี้อีโดนนี่เขาตลกอ่ะชอบอ่ะ
ว่าวันหนึ่งโดนกับเรา
เนี่ย
ไป
เป็นไงคะมาลัยพร้อมคล้องมาลัย
เฮ้ย
พร้อม
ไหมแม่
คือแต่งแล้วหล่อมากนะน้องอายดูดิ
เนาะ เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคายอ้อคายอ้อเวลาแบบแต่งชุด
ขายอ้อใช่ไหมเวลาคนที่นี่เขาจะเรียกว่าขายอ้อใช่ปะก็คือแบบ
ไก่เขาแปลว่าอะไรนะ
คายคายอ้อคือแบบเวลาเราแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นมา
แต่งแล้วก็แบบ แบบองค์ลงอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ขายอ้ออ่ะ
องค์ลงมัน
มันจะดูเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนแต่งชุดเพชรแล้วจะสวย
แต่งชุดเพชรแล้วก็แบบขายอ้อ่
ใช
นี่
เฮ้ย
แล้วเสน่ห์บนเวทีไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์ก็ไม่ต้องพูด
ฮึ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 
ใช
เออ
ถึง
่
เนี่ย มาลัยเต็มคอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าร้องบนเวทีหมอลำกับร้องต่อหน้ากรรมการไม่เหมือนกันนะคะ
เออเออเออ เออ เออเอ้ย
อาจจะเป็นความตื่นเต้นนั่นแหละ
ฮึ ฮึ
ใช่
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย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 
คนคนนี้หมอลำของแท้ของ
เอ อ
ล่ะนี่แหละ
แท้ของแท้
คือจะไปคอมเมนต์อะไรเขาว่านี่มันเขาเป็นหมอลำ
เอกอภิวัฒน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ เสียงเขาดี
ดิฉันบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นตัวเต็งมากๆของทีมแม่แอนอรดีในปีนี้
เออ อืม
ไม่แต่อย่าลืมนะว่าเราหาหมอเราเราหาหมอลำไอดอล
ซึ่ง
หูหลุดเราหาหมอลำเออไม่ไหนเกิน
ใหญ่เนาะ
ค่ะ
หูไม่ใหญ่เกินอ่ะ
เราหาหมอลำไอดอลเพราะฉะนั้นต้องหาคนที่เป็นไอดอลให้เรา
ไอเป็นไอดอลได้
ไม่ใช่ว่าร้องหมอลำเก่งอย่างเดียวนะคะ
เออไม่ใช่แค่ร้องเฉยๆนะจ้าน้อง
ดิฉันบอกเลยว่าความเป็น
นี่
star quality
เออมันต้องมี
จบ
ของความเป็น
นะคุณน้อง
ดิฉันขออนุญาตเถียงแทนคุณเอกได้ไหมคุณเอกมาช่วยดิฉันช่วยเถียงหน่อยได้ไหม
เออ
คุณเอกอยู่ในคอไหมคะตอนนี้
เออคือเด็กอยู่ในคอไหม
คุณเอกสวัสดีค่ะ
มาช่วยเถียงหน่อยเร็ว
ว้า
สวัสดีครับ
ใครเหยียบเท้าแม่
สวัสดีทั้งสามท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เขาน่ารักโนฉันชอบเขาว่า
โอ้ยเสียงแหม
ครั้งแรกที่ไม่คุยกับคุณมานานมากเป็นปีๆเลยค่ะคุณเอก
ไม่ผมนั่งฟังอยู่ก็หัวเราะอยู่คนเดียว
เอกน่ารักก็ฉันชอบเขาอ่ะ
คุณเอกเอาแนะนำตัวแล้วกันเผื่อใครหลาย ๆ คนไม่รู้จักแนะนำตัวเองให้เอ่อแฟนๆได้รู้จักหน่อยครับ
เออ
ครับสวัสดีครับชื่อเอกนะครับชื่อจริงนายเทพทัศน์รัตนวรรณครับแต่ถ้าชื่อในวงการก็เอกอภิวัฒน์นะครับตอนนี้สังกัดอยู่ที่
ชื่อเอกนะครั บ เอกอภิวั ฒน์
ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะ
ซานเรา
อ่
ครับ
บันเทิง
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ซันเราแล้ว
าเปลี่ยนวงแล้วย้าย
ศิลป์
นะคะทุกคนค่ะ
วง
เอออยู่ซานเราบันเทิงศิลป์
ตามไปเชียร์น้องได้ไปกรีดน้องได้นะครับ
ตอนนี้คุณเอกคาดหวังกับการเป็นหมอลำไอดอลในซีซั่นสองอย่างไรบ้างในมุมคุณเอกค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็ถ้าในมุมของเอกนะครับเอกก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องเข้าไป อ่าลึกมากหรือว่า
อืม
ไปเป็นแชมป์แต่ว่าขอแค่ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับให้คน
อืม ครับ
ติดตามมากขึ้นแล้วก็
อย่างหนึ่งที่ฉันชอบเขานะเขาเป็นคนชัดเจนในการในการพูดมากเลยนะว่าก็มาเอาให้มันดังขึ้นอะความหมายของคำพูดนี้คือก็มาเพื่อให้มันดังขึ้นคนจะได้รู้จักมากยิ่งขึ้นไม่ได้คาดหวังที่จะชนะแต่ว่าแค่คนมีคนที่ รู้จักเขามากขึ้นเขาดังขึ้นก็พอแล้ว
เป็นที่รู้จักมากขึ้นเพื่อต่อยอดในสายอาชีพตัวเองแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ซึ่งเราแบบโอ้โหชอบคำตอบนี้ของเขามากเลยอะ
อื
อืม
มไม่เราคิดว่าเรามีแต้มต่อกว่าคนอื่นเขามาที่เราเนี่ย
เขาไหม
เราเคยเป็นหมอลำมาก่อนแล้วเราอยู่บนเวทีใหญ่มาก่อนแล้วเนี้ย
นนนี่ตอบถามดีมากนนนี่ถามดีมาก
มันเป็นแต้มต่อให้เราแบบไปชนะคนอื่นไหมคุณเอก
อืม เอกก็รู้สึกว่า มันก็ไม่เชิงครับเพราะว่าทุกคนก็มาด้วยเสียงเพลงหมดทุกคนเพราะทุกคนก็ร้องเพลงเป็นเพลงเก่งหมดทุกคน
อืม
อืม
แล้วก็มาแข่งขันกันก็ใช้เสียงตัวเองแล้วก็เสียงเพลงหมดไม่ได้เรียกว่าเป็นหมอลำแล้วต้องเก่งกว่าอะไรเงี้ยทุกคนเก่งหมดเลยครับก็คือ
อืม
ต้องเอาความสามารถมาสู้กันหมดทุกคนเลยเอกเองเอกก็
ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ สั่นเหมือนกันครับเหมือนตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
อืม
คุณเอกเราอยากรู้ว่าคือเราตามคุณมาใช่ไหมจากการเป็นศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ปะอยากรู้ว่าสิ่งที่เราจะได้
ครับ
ใช่สิ่งที่เราจะได้เห็นค่ะใครใครใครอยู่ข้างๆเอก
ตลก ตลกอันเนี้ยตลกอันเนี้ยเธอนี่นี่เหมือนเสียงอีรถเขาดังอ่ะ
อยากรู้ว่าสิ่งที่เราจะได้
ครับ
ใช่สิ่งที่เราจะได้เห็นค่ะใครใครใครอยู่ข้างๆเอก สิ่งที่เราจะได้เห็นค่ะจากการที่คุณเอกมาหมอลำไอดอลในปีนี้
ไลฟ์สดจริงๆ สดไงแม่มัน
ให้เขารู้ว่าเราสดจริง
ไอ้กูเชื่อว่าเราไลฟ์สดไงกูเออเราจะได้เห็นคุณเอกในเวอร์ชั่นไหน
อืม
ในหมอลำไอดอลสองในปีนี้ค่ะ
ๆเออเออคำถามกูก็งงอยู่เหมือนกัน
อืม
อืม
ถ้าคุณเอกงงได้เลยเดี๋ยวคำถามกูเนี่ย
จะเอาอะไรม
ก็คืออยากเห็นว่าเขาจะมาลุคไหนจะหล่อขึ้นไหมจะเอาอะไรมาสู้อะไรอย่างเงี้ย
าสู้อ่ะ
หมายถึงยังไงนะครับ
จะเอาอะไรมาสู้ใน
ก็สรุปคุณเอก
ก็
ปีนี้เออ
งง เออเออ
อ๋อ ก็น่าจะเอาน้ำเสียงแล้วก็ความสามารถของตัวเองนี่แหละครับไป
อืม
ครับ
สู้
น่ารักมาก
เราก็คุณเอกสู้
ครับ
เลยนะคะรู้ไหมชอบมาก
ได้ แต่อยากคุณเอกเพิ่มเสน่ห์อีกนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องเป็นหมอลำไอดอล
ไอดอล
เออคำว่าไอดอลมันต้องแบบเป็นยังไงคุณเอกต้องไปหาตรงนี้มาให้เจอ
ถูกต้อง
อ่า
นะคะแล้วเราจะไปถึง
เรื่องนี้พูดถูกมาก
ทำการบ้านเนาะ
จุดสุดยอดของคำว่าหมอลำไอดอลซีซั่นสอง
อะเนี่ย หมอลำปกติหมอลำบนเวทีกับหมอลำไอดอลไม่เหมือนกันนะ
เออ
หมอลำไอดอลคือการเป็นศิลปินแล้วก็ทำได้หลายอย่างทำได้หลายแนวเพลง
นะคะ
ในมุมพี่
ครับ
เออ
อายปริตาเป็นแม่ทัพปีที่แล้วแนะนำคุณเอกหน่อยละกันคุณเอกต้องเติมอะไรถึง
เออ
อืม
จะ มัดใจแม่แอนได้แล้วมัดใจคนไทยทั้งประเทศได้
จริงๆ
เออ
เออ
เขาก็มัดใจแม่ยกได้เยอะแล้วพอสมควรของเขานะคะแต่ว่าอ่าพอเราได้ถ้าสมมติว่าได้เข้ามาเป็นตัวจริงของ
เออ
อืม
ทีมพี่แอนเนาะก็ จะได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากให้อ่าเพราะว่า
ใช่
อ่าคุณเอกเขาความสามารถเขาเยอะอยู่แล้วแต่ว่าอย่าง
เออ
อืม
อย่างที่บอก อย่างที่บอกกับทุกๆคนนะคะเพราะว่าอ่าความตื่นเต้นไปฝึกไปฝึกความตื่นเต้น
เออ
ถูก
ฝึกความตื่นเต้นคืออะไรฝึกไม่ใช่ว่าฝึกให้ตื่นเต้นกว่าเดิมนะ
ฝึกให้ถึงแต่กระเดิม
ฝึกไว้ควบคุม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ยายอายน่ารักมากเลยอ่ะตัวจริงอ่ะฉันรักนางมากอ่ะ
ใช่ควบคุมความตื่นเต้นใช่ค่ะเพราะว่าอ่าอยู่บนเวทีหมอลำกับการร้องต่อหน้ากรรมการอาจจะไม่เหมือน
นางเป็นคนน่ารักมา ก คืออายหลังกล้องกับอายหน้ากล้องคือเหมือนกัน
อืม
กัน
เป็นเด็กที่น่ารัก
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
มากอายอ่ะ
และแอบกระซิบค่ะปีนี้เอ่อแต่ละรอบโหดหินมากเลยค่ะคุณเอกอยากให้เตรียมตัว
ทำไมเขาไปร้องในป่าเหรอคะหรือยังไง
นะคะอย่าด่ามามาอย่างดี
เออ
นะคะเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้ในไลฟ์อ่ะมีแฟนคลับคุณเอกเยอะมากนะคะเพื่อที่จะได้แบบเอ้ยเป็นตัวจริงของทีมแม่แอนอรดี
เออ
ใช่อยากให้เอา
ได้
ให้คุณเอก
เสน่ห์มา
นะคะ
ทักทายทักทายคนในไลฟ์หน่อยไหมทักทายคนในไลฟ์
เยอะๆเนาะ
นะคะอ่ะ
ทักทายคนในไลฟ์หน่อย
ทิ้งท้ายฝากมัดใจละกันแล้วก็แบบเอ่อทักทายคนในไลฟ์ให้ขอกำลังใจหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอกด้วยแล้วก็ให้ทุกๆคนในทีมของพี่แอนอรดีด้วยนะครับ
เป็นกำใจเป็นกำใจ
ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ฝาก
เป็นกำใจ
ติดตามเอกด้วยนะครับเชียร์ไปให้ถึงรอบลึกๆนะครับขอบคุณ
คร
นะ
ครับ
ชอบอ่ะเป็นกระจายให้กันนะ
ับ
เป็นกระจาย
เข้าลึกแน่น
เป็นกำใจ
อนดิฉันบอกเลยคนเนี้ย
แฮชแท็กเอกเป็นกระจาย
ขยิ้มหวานเนาะ
เป็นกระใจเป็นกระใจ
ซี เอฟ ไหมแม่ ซี เอฟ ไหม
เอาดินี่แน่
นี่นะ
นี่ล่ะ
เป็นกำลังใจนะคะขอให้โชคดีนะคะคุณเ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
อกคือลาค่ะบ๊ายบาย
บ
เออ
เธอฉันเชียร์คนนี้นะดิฉันบอกเลย
ฉันทราบฉันทราบฉันทราบเธอทุกคนแหละ
เพราะว่าเพราะว่าพี่กระติ๊บ
หนึ่งคน
เออ
เคยจีบเขานี่เนาะ
ไว้ ก็เรื่องจีบก็เรื่องจีบค่ะคุณผู้ชมขาแต่อยากเห็นเขาเหมือนกันในเวทีนี้และอยากรู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนเอา
มันมีเลสไนไง
ใช่
กลยุทธ์อะไรมามัดใจแม่ๆสำหรับหมอลำไอดอล
ไม่ อยากรู้ว่าตอนนั้นที่อายมาแข่งตอนเนี้ยเออได้ที่อายมาแข่งช่วงนั้นนะอายเหนื่อยไหมเพราะว่าหนึ่งจะต้องมาแข่งใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงมันช่วงเปิดวงด้วยถูกไหม
ใช่
เนาะคุณผู้ชมค่ะ
เออเอาเวลาตรงไหนไปไปท
ก็ต้องบินมา
น่ารักมาก
ำง่วงแล้วตอนนี้
อาจจะพูด
งั้นเดี๋ยว
นิดนึงแต่ว่า
รู้เรื่องรู้เรื่องอยู่เออ
ช่วงช่วงนั้นก็คือแบบซ้อมซ้อมหมดเวลาแบบ
เออ
energy boost boost
ไม่ อ่าเอ้ยโจทย์มันยากว่ะ
ได้ไหมคะว้าย
เฮ้ย
ว้าย
ทุกคนค่ะน่ารักมากๆนะคะแล้วหลายคนก็ถามว่าและดิฉันก็เคาะเขาเพราะว่า หลังจากจบรายการใช่ไหมเขาก็จะให้เลือกว่า ในบรรดาสิบสามคนที่มาวันเนี้ยคุณชอบใครมากที่สุด ดิฉันก็ตอบไปว่าดิฉันน่ะชอบคุณเอกเทพทัศน์นะคะหรือว่าคุณเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าคุณเอกสาวน้อยบันเทิงศิลป์คนนี้แหละคุณเอกเทพทัศน์นะคะหรือคุณเอกอภิวัฒน์ของใครหลายๆคน เหตุผลบางคนบอกว่า เป็นเพราะตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ เลยแบบไม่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 ยุติธรรมไปเลือกคนนี้อะไรเงี้ย ก็บอกเลยว่า ด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเราอ่ะเคยเห็นเขาตอนอยู่กับอูอิงนะเขาเป็นคนที่น่ารักและเขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เราเคยเห็นคลิปที่เขาอยู่ด้วยกันหลายๆครั้งอะไรเงี้ยทำให้เราได้เห็นว่า คนคนนี้มีของในการที่จะผลักดันทำให้เป็นไอดอลได้แล้วก็เป็นเป็นที่รักของคนได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะเลือกเขาแล้วก็เชื่อว่า เหตุผลอีกเหตุนึงเขาเราบอกว่าเขาอะเคยมีวิชาความรู้จากการที่บอสโจสอนไปใช่ปะวันนี้เขาก็ได้เติมวิชาความรู้จากแม่แอนอรดีก็อาจจะเป็น คนหนึ่งที่มีวิชาของครูทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นบอสโจแล้วก็มาเติมความรู้จากแม่แอนอรดีอาจจะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วก็เอ่อสามารถร้องได้หลายแนวทำให้แบบมัดใจพ่อพ่อแม่แม่ใครหลายๆคนนะคะที่ที่แบบอยากจะหาใครสักคนหนึ่งในทีมแม่แอนอรดีในการเชียร์ซึ่งเราก็เลย บอกเลยว่าเขาเป็นคนน่ารักนะอุ๋งอิ๋งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้เราเลือกเขาในวันนั้นนะคะเพราะว่าเราก็ ชอบ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเราก็ตกหลุมรักอุ๋งอิ๋งมากๆนะคะยังไงค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยค่ะณตอนนี้ค่ะหมอลำไอดอลสองเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็จะมีรอบต่างๆที่เยอะมากกว่าเดิมเพราะคราวที่แล้วทุกคนบอกว่าทำไมออดิชั่นเสร็จแล้ว ถึงประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบยังตั้งตัวไม่ทันเลยแต่ปีนี้ค่ะเขาจะมีหลายๆรอบทำให้คุณรู้จักเด็กๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็คุณก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกค่ะเอ่อคนที่จะเข้ารอบไปต่อๆไปนะคะซึ่งยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะในการประกวดครั้งนี้ด้วยรวมไปถึงคุณเอกเทพทัศน์แล้วก็หลายๆคนนะคะใครอยากให้ react อะไรใครอยากจะให้ recap ผลงานหรือใครอยากโทรคุยแบบ เป็นการส่วนตัวให้แบบเหมือนแบบ call กันไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็ก็สามารถทักมาได้ทางเพจ Facebook นะคะของที่สุด Official หรือว่าทาง ไอ จี ของที่สุด Official ก็ได้นะคะถ้าเราเห็นเราก็จะตอบแล้วก็นัดกันเพื่อที่จะมา call แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักมากกันมากยิ่งขึ้นวันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะคะยังไงก็เชียร์ทุกคนเลยฝากติดตามด้วยผลงานในหมอลำไอดอลไม่รู้ว่าดิฉันจะได้ไปอีกรอบไหนแต่ว่าไปไปแน่นอนนะคะโอเค see you bye bye.